คนใหม่ของ Brother
ก็ครับผมวันนี้ได้มาร่วมงานนะครับเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของเครื่องปริ้น Brother นะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆกับหลาย ๆ อย่างแม้ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันของเขาเองนะครับผมความเล็กกระทัดรัดที่ย่อส่วนมา แล้วก็เรื่องความปริ้นคมชัด no border ด้วยนะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น new innovation มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับมันเหมือนแบบ gap generation ที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงจากเครื่องปริ้นเดิมๆกลายเป็นเครื่องปริ้นแบบใหม่ที่มันเป็นของแต่งบ้านได้ด้วย ก็ลองไปดูกันนะครับ Brother
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างคะ
โอ้ยหลายอย่างฮะคือแบบพอเราทำอ่ะเราเป็นทำร้านอาหารด้วยเนาะเรามีทำ fine dine หนึ่งคือเราต้องมีการปริ้นรูปเมนูรูปแรกที่เราถ่ายมาเนี่ยเพื่อให้ทีมงานทุกคนรู้ว่าเราจะเสิร์ฟแบบนี้นะ สีมันต้องไม่เพี้ยนนะ ซึ่งอันเนี้ยเราใช้อยู่แล้ว อย่างที่สองคือพอโตขึ้นมันมีเรื่องงานเกี่ยวกับเอกสารค่อนข้างเยอะ เราก็เป็นคนที่ต้องปริ้นค่อนข้างเยอะ แต่บางทีก็ไม่ได้อยู่บ้าน เราก็สามารถปริ้นจากที่ไหนก็ได้
นะคะ
นะฮะผมคือมันสะดวกมากคือมันตอบโจทย์แบบคนรุ่นใหม่สำหรับเราอ่ะแล้วอย่างที่สามคือพออย่างที่บอกเล็กกระทัดรัดและสวย ใครที่อยู่ห้องคอนโดอย่างเงี้ยมันแบบมันวางแล้วมันไม่กระเดิดกระดาษเหมือนแบบอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยครับผมก็คือรวมทุกอย่างสำหรับคน gen นี้เลย
เห็นว่ามาในงานวันนี้แล้วก็จะได้แบบส่วนลดพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่คือถ้าบอกว่าคือถ้าใครซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนะครับผมก็จะได้ประกันยืดยาวเป็น 3 ปีเลย ซึ่งประกัน 3 ปียาวมากนะ ผมว่าไม่มีแบรนด์อื่นกล้าทำ
ฝาก ถึง Brother นิดนึงค่ะ
ก็ฝากผมกับ Brother ไว้ด้วยนะครับ ผมก็นี่เรามี TVC ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ดึง DNA ที่เราตรงกันออกมาทำนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Brother นะครับเป็นเครื่องปริ้นที่แน่นอนเรื่องคุณภาพดีอยู่แล้วแล้วยิ่งมานี้ด้วยที่มันเหมือนเป็นแบบ เป็น next step ของเขาแล้วที่เป็น major change เลยจริงๆ ก็อย่าพลาดนะครับ วันนี้ถึง 31 เอ้ย วันนี้ถึง 30 กันยายนครับ ซื้อได้ประกัน 3 ปี รีบไปตำ
อัปเดตแขนนิดนึงค่ะ เกิดเหตุอะไรขึ้นคะ
ครับ เรื่องของเรื่องคือผมอะจองทริปไปสโนว์บอร์ดกับเพื่อน มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้ว แล้วก็คือยังไงมันก็ต้องไปเนาะไปตอนกุมภา แล้วก็พอไปปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นแล้วมันก็จะมีลมบ้างเป็นปกติ แต่ว่าเราก็ใส่ protection นะ แต่เหมือนแบบวันสุดท้ายที่เราเล่นมันน่าลมเยอะไปหน่อยประมาณแบบ10-20 รอบอะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกปวดๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่มาก เราก็ไปทำอาหารให้เพื่อนกินคือเราไปกรุ๊ปใหญ่อะเป็น14 คนเออมันก็ยังใช้งานได้ปกติ วันกลับก็คือยกกระเป๋าอะไรหนักๆไป แต่พอไปถึงสนามบินผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเริ่มพลิกอย่างนี้ไม่ได้ละมันเริ่มได้แค่นี้ละคนปกติก็เหมือนเชียร์ลีดเดอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้างนี้ทำไม่ได้ ก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ เพราะผมเคยกระดูกแตกไปรอบหนึ่ง กลับมาก็เลยลองไปเอ็กซเรย์ดูเขาก็กระดูกปกติฮะไม่แตก แต่หมอสันนิษฐานว่าเอ็นน่าจะอักเสบเอ็นอาจจะฉีกหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้อง make sure ก่อน ก็เลยไป MRI หมอเขาก็เอ้ยตอนแรกยังไม่ MRI ตอนแรกเขารอดูอาการก่อนประมาณสัก 5 วัน เฮ้ยมันดูไม่ดีขึ้นงั้นส่ง MRI เลย แล้วก็ไปฟังผล MRI มาเมื่อวานตอนเช้า นะฮะ คือเรารอจบคอนเสิร์ตก่อนเราค่อยไปฟัง เพราะว่าเดี๋ยวหน่อย
อ่า
ก็ได้ผลสรุปว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ไปผ่าล่ะ ครับผม แล้วก็ใส่เฝือกต่อ เอ็นฉีกฮะฉีกจริงๆ ใช่ครับ
จริงเลย
ฉีกฮะฉีกเยอะอยู่
แล้วตอนนี้ ต้องแบบ
อันนี้คือเราไม่ได้พันแล้วก็ใส่อย่างนี้อย่างเดียวนะ
เมนเทนมันยังไง
มันเป็นเฝือกอ่อนนะคือถ้าเห็นมันก็จะมีตัวเฝือกที่มันดามไว้ คือเขาต้องดามถึงข้างบนเพราะว่าป้องกันการที่มือเราขยับแบบนี้
แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเพื่อน
หนึ่งคือเราบอก เรารับปากไว้แล้วด้วย แล้วก็ตั้งแต่เราเห็นพีพีซ้อมคือพีพีซัดแบบเกิน100%เพราะฉะนั้น เราจะไม่ร้อยมันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหนึ่งคือ responsibility ของเราเรารับแล้วยังไงเราต้องเต็มที่สองก็คือเขาเต็มที่กันมาสุดๆแล้วอ่ะเราก็ต้องใส่เต็มแล้วเดี๋ยว ไปให้สุดอยู่ที่ผ่านี่
นี่2 วันเต็มๆที่ต้องคือเราก็โชว์จัดเต็มคือเหมือนมีหลายคนบอกว่าเต้นเกินเพื่อน
ไม่เกินหรอกเฮ้ยอันนี้ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตต้องอย่างแรกขอขอบคุณน้องพีพีแล้วก็ขอขอบคุณพี่เบลสุพลนะครับผมพี่พีกริดเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยที่ ให้เกียรติ 9by9 นะเชิญมาแล้วก็ได้ทำให้ 9by9 กลับมารวมตัวกันกลับมา on stage ด้วยกันอีกครั้ง
ค่ะ
9 มีนาพอดีด้วยครบรอบ 6 ปี
ใช่
ที่ยุบไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจดีใจ
หลายคน หลายคนดีใจมากๆกับ เป็นวันครบรอบด้วยแล้วก็นายไปได้มาอยู่บนอิมแพคด้วยกัน
ได้อยู่กับพีพีด้วยต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเออคือแบบมันก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนความรู้สึกเดิมๆก็กลับมาเหมือนกันนะครับผม
พีพีกล่อมยังไงคะ
อะไรนะฮะ
พีพีเขาไปกล่อม 9 คนไม่ใช่เรื่องง่าย
เอาจริงถ้าไม่ใช่พีพีผมอาจจะไม่ไปด้วยนะ คือแบบมันก็มีแบบอุ้ยยะโทษค่ะ ตอนนั้นก็พี่เบลเขาก็โทรมาไงแล้วคือเราก็แบบ เราอยู่แต่ในครัวแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าเรายังแบบกระดูกกระเดี่ยวเรายังแบบขยับได้อยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะแต่แบบพอเราเห็นความตั้งใจของเขาว่าเออพีพีเขาแบบอยากให้ 9by9 มาจริงๆประจวบเหมาะกับการที่มันมีความบังเอิญในวันที่ 9 มีนาด้วย แล้วก็ 9by9 เราก็ไม่ได้รวมกันมานานแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเออ why not ก็เลยได้กลับมารวมกันครับ
มัน fulfill หรอ
fulfill นะ ผมว่ามันแบบ มันหนึ่งคือความรู้สึกเดิมๆเนาะที่กลับมาการที่อยู่กับเพื่อน feeling กันตอนซ้อมตอนเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็กลับมาหมดเลย เราได้เจอกันในวันที่แบบแต่ละคนแยกย้ายกันไปเติบโตในหนทางของตัวเองเงี้ยฮะแล้ววันหนึ่งพอมันมาเจอกันมันแบบเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกัน5-6 ปีแล้วมา catch up กันอ่ะมันก็จะมีมุมมองหลายๆอย่างที่แบบ เออ พวกมึงโตกันแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าพวกเรายังกันอยู่กันดีกันอยู่
ก็ อดีตก็เคยแรงอยู่ก็ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
<laughs> ยังใช้ได้อยู่
มาอัปเดตหน่อยเพราะว่าเราหายหน้าจากวงการหน้าสื่อไปเลย ไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ทำอะไรเลยนะนอนไปเรื่อยๆหยอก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 ก็ทำหลายอย่างอะคือที่จริงผมอะยังทำการแสดงอยู่แหละแต่แค่แบบ คนอาจจะไม่ได้เห็นเยอะเพราะว่าเราไม่ได้รับเยอะด้วยอะไรแบบเนี้ยครับผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้วไม่จริงนะผมขอยืนยันตรงนี้ว่าผมยังรับอยู่นะทั้งงานการแสดงทั้งวงการบันเทิงแต่แบบก็เข้าใจแหละว่าภาพที่มันออกมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นร้านการทำอาหารมากกว่าคือก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เรารักอินแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแบบไม่ใช่ side job แต่เป็น main job เลยเหมือนกันก็ แอบฝากของเลยแล้วก็แอบฝากงานเลยแล้วกันเราก็มีทะเลใจนะฮะอยู่ทองหล่อ13 โครงการ Clean Space นะ ผมคิดเมนูเองทุกอย่างร้านนี้แล้วก็ทะเลใจเดี๋ยวมันจะมีทะเลใจที่เป็น flagship ใหม่
อ่า
อีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้าอยู่ที่บางนาอันนี้แอบเกริ่นไว้ก่อนนะครับผมโครงการ The Glass Market แล้วก็มีBlack Cabin Bar นะฮะอยู่ตรงทองหล่อแล้วก็มีที่สมุยนะฮะเป็นพายสมุยอันนี้เป็น Beach Club ฝากไว้มีสี่ที่ตอนนี้
มีสี่ที่อันนี้เป็นธุรกิจที่เราแบบเดินหน้าเต็มตัว
ครับ ใช่คือเราชอบอยู่แล้วด้วยเนาะทาง F&B มันก็เหมือนแบบ อย่างที่บอกเวลาเราทำแล้วพอเราเจอสิ่งที่ชอบอ่ะการที่เราได้อยู่กับมันเรื่อยๆมัน happy ดีครับผมแล้วถ้าทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินด้วยมันจะ happy มากกว่า
อ่า
อย่างเช่นกินเหล้า
อ่ะ
หยอก
แสดงว่าเรามี passion กับสิ่งนี้มากๆ
ครับ โอ๊ยเจ็บ
คือแบบตอนเหมือนคือเหมือนตอนเนี้ยคือพอเราไปเหมือนจะเบนสายไปทำอาหารแล้วหลายคนก็กลัวว่าเราจะหันหน้าเข้าครัวเลย
ก็หันหน้าเข้าครัวอยู่นะจริงๆหันหน้าเข้าครัวอยู่แต่ว่า
อ่า
คือผมรู้สึกว่าการที่เราหันหน้าเข้าครัวมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องหันหลังให้การแสดงอ่ะ
อืม
เพราะว่าสาธุสองถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
<laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
ขายเสร็จแล้วอัปเดตกันหน่อยว่าสาธุสองมันจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นยังไงบ้าง
ผมเซ็น NDA ไว้อะแต่ผมจะพูดเท่าที่เขาฟ้องผมไม่ได้แล้วกันเนาะ
อ่า
ส่วนตัวผมอ่านบทแล้วผมว่ามันเข้มข้นขึ้น ผมน่าพูดได้แค่นี้แหละ เป็นอันนี้มันเป็นมุม personal ของตัวเองคือผมชอบ
อ่าอ่า
แบบคือผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่าซีซั่นหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายประเด็นที่แบบคนน่าจะชอบกันน่าจะพูดได้แค่นี้
อ่าแสดงว่ามันมี detail อื่นๆที่
เอ๊ะ
มากกว่าเดิม
มีครับมีคือ อันนี้พูดถึงหนังปกติเนาะการมีซีซั่น2แน่นอนว่ามันต้องเข้มข้นกว่าเดิมอยู่แล้วมันมีเรื่องอื่นที่จะมาเล่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผมอันนี้ต้องบอกทาง Netflix ว่าเมื่อไหร่
ไปปีนี้ไหมหรือว่า ยังไง
เขาเหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าปีนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ line up ของ
เขาประกาศไปแล้ววะ
ยังไม่ชัวร์
เขาพูดแล้วเนาะ
คิด
พี่โอเขาบอกยังอ่ะว่าเขา on ปีเนี้ย Netflix อ่ะบอกแล้วเขาบอกแล้วเนาะ โอเค on ปีนี้ฮะปีนี้
นี้ได้ดูแน่ๆ
อ๋อใช่เพราะว่าเขามีงานแถลง line up ไปแล้วไง
ใช่
ซึ่งสาธุอยู่ในปีนี้ครับ
นอกจากสาธุล่ะรับงานอื่น
ยังไม่มีอะไรเลยครับติดต่อได้นะครับช่วงนี้ว่างมากแล้วก็อยากทำการแสดงมากนะครับ
ว่างมาก แล้วเราผ่านเนี่ยเราต้องใช้เวลาพัก
ก็ ผ่าเสร็จปุ๊บก็น่าจะต้องใส่เฝือกอ่อนต่อเพื่อให้มันสมานดีประมาณ 6-8 อาทิตย์ แล้วก็กายภาพต่ออีกประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนั้นรับงานได้เต็มที่
ครับที่จริงเรารับก่อนได้นะเพราะ pre-production มันมือข้างเดียวมันก็ทำงานได้ฮะ
อีเวนต์ยังรับได้อยู่
อีเวนต์รับได้เอารับได้
ยังเห็นแบบ 9by9 มารวมตัวกันเนี้ยเราจะมีแบบทำเพลงออกมาเพื่อแบบว่าเป็นให้แฟนๆไหม
งั้นเดี๋ยวต้องโทรหาพี่เบลสุพลก่อนว่ารับทำไหม
ทำให้ไหม รวมตัวรอบนี้จะยากหน่อย
ผมว่าก็ถามว่ารวม9 คนมาทำเพลงใหม่ด้วยกันเหรอ ผมว่าก็ <laughs> มันก็หลายๆองค์ประกอบรวมกันนะเนาะ ก็ ไม่รู้แต่ว่าถ้ากินข้าวด้วยกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่ฮะอยากนัดเพื่อนๆมาทำอาหารให้กินแต่ว่า อาจจะทุลักทุเลนิดนึงเพราะมีมือเดียว
แต่นัดกันมันจะไม่ลำบากหรอ
นัดกันลำบากไหม
ใช่
ก็คิวซ้อมเพิ่งคบกันเมื่อไม่รู้วันไหนเลยอ่ะก็นัดกันลำบากคือพอแต่ละคนเรา มีงานในสายทางของตัวเองเนาะการที่จะ match คิวคิวนึงเนี่ยและ9คนมันก็ เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับ
เราจองคิวล่วงหน้า
ใช่ต้องรอคิวล่วงหน้า2-3 เดือนอย่างเงี้ยถึงจะได้
แล้วมีโอกาสจะได้เห็นรวมตัวกันอีกครั้ง
เห็นกินข้าวด้วยกันเห็นแต่เห็นทำเพลงด้วยกันอันนี้ไม่รับประกัน
แต่ได้เห็นรวมตัวกันแน่ๆใน
ครับ
อีกประมาณ2-3 เดือนข้างหน้า
อุ้ยแล้วงั้นผมปักวันแล้วให้ทุกคนล็อกคิวตามผมเลยนะ พวกมึงฟังนะนี่กูล็อกคิวแล้วนะ
โอเคขอบคุณค่ะเจมส์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไหว้มือเดียวก็ได้ไหว้มือเดียวก็ได้
เดี๋ยวมันไม่สุภาพ แต่ก่อนเราก็เป็นเจลบอยมาเหมือนกัน โอ้ยโชว์ข้างเดียวแล้วกัน นะ
พี่เจมส์ขอตรงนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแดงแดงมาก โอเคอีกทีนะคะ1 2ขอบคุณค่ะ
ฝาก สนับสนุนเจลบอยกันด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ใช่
เราก็ไม่ตกเทรนกับเขา 1 2 3
ผมทำนานแล้ว ผมแค่เลิกทำเพราะผมทำอาหารเท่านั้นแหละ ไม่นะไม่ได้นำเราก็ทำคนอื่นคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกัน คือถ้าไม่ติดว่าทำอาหารผมจะเปลี่ยนทุก season เลยนะตรุษจีนก็สีแดงอะไรอย่างเงี้ย ฮะ เออว่ะ เออว่ะ
ทำไมเราเปลี่ยนทุกวันเลยนะถ้าเราใส่ถุงมืออะ
เออว่ะ แต่เล็บเจลแล้วเวลามันกรอมันเสียหน้าเล็บนิดนึงอะ
ใช่ ใช่
คือทำแล้วก็ต้องแบบ ก็ต้องรอให้มันยาวมานิดนึง
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะแจมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผ่าเลยไงเนี่ย